ความสำเร็จไม่มีคำว่าสายนะครับ ลุงตี่ ได้ฟังเพลง ทะเลใจ ของ คุณแอดคาราบาว แล้วก็มีคำสอนอยู่ในนั้นนะครับ ชีวิตเล็กๆของมนุษย์ มักจะคิดเรื่องราวใหญ่โตอยู่เสมอ และแทบจะเป็นสูตรสำเร็จเลยว่า เราจะต้องผิดหวัง เราจะต้องพ่ายแพ้กับความรู้สึก หรือบางครั้งเราก็ดีใจกับความสำเร็จที่เราได้มา การใช้ชีวิตในโลกแห่งความฝันให้กับให้เข้ากับสภาพความเป็นจริงของเรานั้นนะครับบางครั้ง เราเผชิญสิ่งที่มันโหดร้ายกับ บางเรื่องเสมอนะครับ เหมือนโชคชะตาเล่นตลกกับเรา ความตั้งใจของคนเรามักจะต้องการเปลี่ยนแปลงคุณภาพมีชีวิตที่ดีขึ้น เราจะเข้าไปอยู่สังคมในอุดมคติของเราแต่เมื่อเราเติบโตขึ้นนะครับความตั้งใจเหล่านั้น บางครั้งมันก็ค่อยๆหดหายลงไป พละกำลังที่เรามีก็ค่อยๆโรยลาลงไปตามวัย สิ่งที่เราได้มาบางทีมีแต่บาดแผลมีแต่ความเจ็บปวด ลุงตี่บอกได้เลยคำเดียวว่าอย่าท้อถอยครับ ในบางครั้งความสำเร็จของบางคน อาจจะใช้เวลานานกว่าคนปกติทั่วไป มันไม่ได้มีความว่าสายเสมอไปหรอกครับสำหรับความสำเร็จ แต่ถ้าคุณยังยึดมั่นและมีสติและพยายามทำในสิ่งนั้นให้มาก ลุงตี่เชื่อว่าไม่ช้าก็เร็วมันจะเป็นวันหนึ่งของเราครับ ในบางครั้งบางคน เป็นวัยกลางคนก็ดีหรือใกล้เกษียณแล้วก็ดีผ่านชีวิตมาตั้งเยอะแล้ว เริ่มมองย้อนกับชีวิตตัวเองแล้วรู้สึกว่า ตัวเราเนี่ยผ่านวัยแห่งความฝันวันเวลานั้นล่วงเลยมาแล้วเนี่ย ชีวิตเรายังไม่มีจุดหมายอะไรเลย แม้ชีวิตที่เราผ่านมานานแล้วนะครับปัจจุบัน ไม่ได้ทำให้ชีวิตเรามีจุดหมายที่จะเดินต่อไปด้วย ตัวคุณเองล่ะครับสามารถเรียนรู้กับสิ่งพวกนี้ เริ่มต้นกับทำกับสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นที่จะเรียนรู้ฝึก หาทักษะแล้วไล่ตามความฝันของคุณนะครับ ในบางครั้งชีวิตของเราก็เหมือนกับทะเลนะครับบางวันก็มีอากาศดีสงบราบเรียบบางวันก็มีพายุเข้ามาเกิดคลื่นที่รุนแรงเกรี้ยวกราดหาความแน่นอนไม่ได้ ทะเลมันกว้างใหญ่ครับจนมองแทบไม่เห็นจุดสิ้นสุดของมันเลย ชีวิตคนเราก็มีเรื่องราวต่างต่างกันนะครับทั้งดีทั้งร้ายเหมือนเราล่องลอยอยู่ในทะเล แล้วเมื่อไหร่จะถึงจุดสิ้นสุดนะครับ คนเราเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเรามีจุดหมายเรามีเข็มทิศเรามี ว่าเรากำลังจะไปทางไหน แน่นอนครับ สำหรับคำว่าสายเกินไปไม่มีแน่นอนครับลุงตี่ว่ามันอาจจะเป็นคำพูดที่ ทำให้เรารู้สึกท้อแท้และยอมแพ้ไปสักหน่อยนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยคนเรา ไม่มีคำว่าสายเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ลุงตี่ก็เพิ่งเริ่มต้นตอนลุงตี่อายุหกสิบกว่าละ ในการที่จะมาถ่ายทอดความรู้เหล่านี้นะครับ ไม่มีใครที่จะมาทำลายความฝันของเราได้ไม่มีใครที่จะมาทำลายความฝันของลุงตี่ในฐานะที่เป็นผู้ให้ความรู้เหล่านี้ได้ครับ ความมุ่งมั่นที่มีมีแล้วเรายึดมั่นกับมัน เราอยู่กับตัวเรานะครับอยู่กับหัวใจเรา อยู่กับสิ่งที่เราต้องการจะทำ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น เริ่มต้นมุ่งมั่นและตั้งใจไปให้ถึงจุดหมายเถอะครับ เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จและต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO นะครับ